มาสอนวิธีการติดตั้ง Winlator Emulator นะครับ เอาไว้จำลองเล่นพวกเกม พี ซี นะครับ ตั้งโปรแกรมที่เป็นนามสกุล .exe นะครับหรือ Run Windows บนมือถือ Android ก็เข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่าง มาที่ Winlator แปดจุดศูนย์ APK กดดาวน์โหลด อันนี้ผมได้ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งทดสอบไปก่อนแล้วนะ แอปตัวนี้จะอยู่ในดาวน์โหลดนะ ในไดรฟ์ของตัวเครื่องนะครับ จะอยู่ในดาวน์โหลด แล้วก็อันนี้ผมย้ายมาในโฟลเดอร์นี้นะ เราก็แตะเพื่อติดตั้งปกติเลยนะ อันนี้ผมได้ติดตั้งไปก่อนหน้าแล้วนะ ก็ทำการติดตั้งปกติ โอเค ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปโหลดตัวเกมหรือโปรแกรมที่เราต้องการจะทดสอบใช้งาน ที่เป็นนามสกุล .exe นะครับของ พี ซี บนคอม หรือเกมที่เป็นนามสกุล .exe นี้ผมจะใช้ตัวจัดการไฟล์ที่เป็น ex ตัวนี้นะครับ มาที่จัดเก็บข้อมูลภายใน แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดของตัวเครื่อง แล้วสร้างโฟลเดอร์อะไรก็ได้ชื่อของเราก็ได้หรือชื่ออะไรก็ได้นะ แต่ผมเอาอักษรย่อ พี ซี นะครับผม ตัวแอปมันจะค้นหาโฟลเดอร์ดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ เราก็เอาไฟล์เกม ไฟล์โปรแกรมมาวางไว้ในโฟลเดอร์ที่เราสร้างในดาวน์โหลด สมมุติตัวนี้นะครับ เป็นเกมทดสอบให้ดูนะ นี่จะเป็นเกมนี้ เราต้องแตกไฟล์อะไรพวกนี้ก่อน มันจะต้องเป็นนามสกุล .exe แล้วก็เราต้องไปตั้งค่าอีกนะ อันนี้ผมทดสอบให้ดูแล้วกัน โอเคนะครับผม สมมุติว่าเราเอาไฟล์มาใส่ตรงดาวน์โหลดโฟลเดอร์ของเราเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เปิดแอปขึ้นมา กดเครื่องหมายบวก พิมพ์ชื่ออะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวเป็นชื่อช่องแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะให้เราปรับตั้งค่าต่างๆนะ เราลองปรับดูนะครับผม อันนี้สมมุติผมเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ ยังไม่ได้สอนตั้งค่านะ ตัวนี้มันจะเป็นการ์ดจอ Adreno นะครับ นี่เลย เลือกตัวอื่นก็ได้นะครับ ดี สาม ดี นะครับผม นี่ Audio นะครับตัวนี้โชว์ Frame Rate เอฟ พี เอส เราก็มาตั้งค่าได้นะครับผม นี่มาตั้งค่าพวกนี้ได้เนาะ อันนี้ผมจะเอาประมาณนี้ให้ดูตัวอย่างแล้วกันนะครับ นี่เลย การ์ดจอนะครับ จี พี ยู นะครับ นี่ การ์ดจออย่างเทพเลย จี ที เอ็กซ์ เลยนะ โอเคนะครับ Memory Size นะครับ สอง สองศูนย์สี่แปด ก็ประมาณนี้เนาะ สมมุติว่าผมเอาประมาณนี้ให้ดู แล้วก็มันก็จะสร้างตัวนี้ขึ้นมานะครับ template แล้วกัน โอเค มันก็จะสร้าง template ขึ้นมานะครับ ตรงจุดไข่ปลาตรงเนี้ย Manager File นะครับ ลบได้ แก้ไขได้นะครับ นี่ ก็จะเจอไดนะครับ ไดดีก็คือพื้นที่จะเก็บข้อมูลภายในของเครื่องเรา ไดดี กด back กลับ ก็จะเจอ setting พวกนี้ แป้นพิมพ์ ใส่เมาส์ต่อเมาส์ได้ อันนี้ผมจะข้ามข้ามไปแล้วกันเนาะ อาจจะไม่ได้สอนเจาะลึกนะครับ แล้วก็กด play เล่นเลยนะครับ สมมติถ้าเราจะเล่นหรือเปิดใช้งานก็กด play นะครับ มันก็จะ start up อาจจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะ รันเหมือนรัน Windows บนคอมเลย ตัวนี้จะเป็นตัวเอาไว้จำลองหรือลงพวกโปรแกรม exe นะครับของ พี ซี นะครับ นี่เลยนะฮะแต่ว่าจะ support ของมือถือ Android นะครับ นี่เลย ก็เลื่อนได้แบบนี้เลยนะครับ อาจจะต่อเมาส์ก็ได้คีย์บอร์ดก็ได้นะครับ ตรงนี้กด back กลับ มันจะเด้ง pop up ให้เรามา setting ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มันจะขึ้นหน้าตา Explorer ขึ้นมา มี Drive C Drive D แล้วก็ Drive E Drive Z นะครับ Drive D จะเป็น Drive ที่ในอุปกรณ์ที่เราจัดเก็บของของเครื่องของเรา ที่ผมได้สอนสร้างไปก่อนหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Start Menu นี่ Start Menu ตรงเนี้ยก็จะคล้ายๆ Windows แต่ว่าจะย่อบางอย่าง แตกไฟล์นะครับ มีแตกไฟล์ Notepad เกมนะครับ แล้วก็ Explorer อินเทอร์เน็ตเข้า Google อะไรได้นะครับ เข้ามาตรงนี้ได้ เหมือนใช้งานคล้ายๆเหมือนคอมนะครับอ่าก็ประมาณนี้เราก็เข้า Google อะไรได้นะ แต่ว่ามันจะอาจจะโหลดช้านิดหน่อย นี่ผมเปิดให้ดู Drive C นะครับ Drive C ก็คล้ายๆเหมือนคอมเลย มีพวกโฟลเดอร์โปรแกรมต่างๆนะครับ สมมติถ้าเป็น Drive D นะครับ นี่เลย Drive D ก็จะเป็น Drive ของในตัวเครื่องของเราอ่ะ ที่ผมได้สอนสร้างไปก่อนหน้าที่สร้าง พี ซี โฟลเดอร์ พี ซี ไว้นะครับ นี่เลย แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ของเราที่เราสร้างไว้นะครับ สมมุติเป็นเกมนี้เนี่ยก็จะกดเข้ามานะครับนี่เลยก็กดเข้ามาแล้วก็มากดติดตั้งตัวเกมหรือโปรแกรมที่เราต้องการจะติดตั้ง สมมติเป็นโปรแกรม Photoscape หรือถ้าเป็นเกมก็อาจจะเป็นเกมอื่นๆที่เราต้องการจะเล่นอะไรแบบนี้ก็มาลองติดตั้งดู ต้องไปดูที่ตัวเครื่องของเราด้วยนะครับ เครื่องมันมันอาจจะไม่ support เนี้ยหรือแรมไม่พอใช้งานก็ต้องเป็นเครื่องที่สเปคแรงๆด้วยมันถึงจะ run พวกนี้ได้ได้ดี นี่เลยนะครับผมก็สมมุติเป็นโปรแกรม Photoscape นะครับที่ผมติดตั้งให้ดู ก็จะเป็นของโปรแกรมของ Windows บนบน พี ซี เลยนะครับที่โหลดมา การติดตั้งให้มันเป็นของระบบ Emulator ของมันอีกทีหนึ่งอ่ะ มันก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้เนาะแล้วก็มันจะเปิดโปรแกรมช้านิดหน่อย ในการโหลดโปรแกรม หรือเปิดโปรแกรมขึ้นมาบางอย่าง แล้วก็เกม ใครอยากจะลงเกมพวก Counter Stick Yuri อะไรแบบนี้ก็โหลดมาลองติดตั้งเล่นดูได้
Building. Training. Unit.
ซึ่งวันนี้ก็มาสอนติดตั้งแล้วก็สอนใช้งานแบบคร่าวๆแล้วกัน